ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันปีโปน
นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 กันนะคะ ในเรื่องของสภาวะทางอารมณ์ที่ส่งผลต่อสุขภาพนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนแล้วนักเรียนจะต้องสามารถอธิบายนะคะ สภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่มีผลต่อสุขภาพ ก่อนอื่นเรามารู้ถึงสาระการเรียนรู้ที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ เรื่องทั้งหมดนักเรียนจะต้องเรียนก็คือสภาวะทางอารมณ์ที่ส่งผลต่อสุขภาพนะคะ ในเรื่องของลักษณะของอารมณ์ที่ สภาวะทางอารมณ์ที่มีผลต่อสุขภาพทางบวก แล้วก็ทางลบนะคะ และก็การจัดการกับอารมณ์ของตัวเองในเบื้องต้นนะคะ หัวข้อที่2นะคะ ที่นักเรียนจะต้องเรียนก็คือความเครียด และก็การจัดการความเครียดนะคะ ก็คือนักเรียนจะต้องรู้เรื่องของสาเหตุของความเครียดว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็การปฏิบัติตนเพื่อลดความเครียด ก่อนอื่นนะคะ เรามาเรียนรู้ในเรื่องของสภาวะทางอารมณ์ที่ส่งผลต่อสุขภาพกันเลยนะคะ เรามาดูในเรื่องของลักษณะของอารมณ์กันก่อนเลยนะคะ ในหัวข้อที่1นะคะ อารมณ์หมายถึงความรู้สึกภายในจิตใจที่มีต่อสิ่งต่างๆรอบตัว ซึ่งสามารถแสดงออกมาได้หลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับสิ่งที่มากระทบต่อจิตใจของนักเรียน สามารถแบ่งได้ออกเป็น2ลักษณะดังนี้ หัวข้อที่1นะคะ ลักษณะของอารมณ์มี2อย่างนะคะ อารมณ์ที่1คืออารมณ์ทางบวก เช่น การดีใจ ชอบใจ รัก ชื่นชม สุขสบาย สนุกสนาน ลักษณะอารมณ์ทางบวกเนี่ย จะส่งผลดีต่อสุขภาพแน่นอนนะคะ อีกอารมณ์หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นอารมณ์ในด้านทางลบ เช่น โกรธ อิจฉา เศร้าใจ เสียใจ กลัว เกลียด วิตกกังวล เครียด ลักษณะทางลบจะส่งผลเสียต่อสุขภาพเช่นเดียวกันนะคะ นักเรียน เพราะฉะนั้นลักษณะของอารมณ์ จะมี2ลักษณะค่ะ ลักษณะของอารมณ์มีรายละเอียดดังนี้นะ อารมณ์พึงพอใจหรือเบิกบานเป็นยังไงนะคะ เป็นลักษณะของอารมณ์ที่ดีนะนักเรียน เกิดขึ้นเมื่อสามารถทำในสิ่งที่ต้องการได้ประสบความสำเร็จในเรื่องที่คาดหวัง หรือได้รับสิ่งที่ดี เช่นได้รับรางวัลได้รับคำชมเชย เมื่อมีอารมณ์พึงพอใจหรือเบิกบาน จะทำให้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นๆ รู้สึกทำไมนักเรียนมีความสุข นักเรียนจะไม่เกิดความเครียด และมีกำลังใจในการเรียน และการปฏิบัติกิจกรรมอีกด้วย ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอารมณ์ความอยากรู้อยากเห็นเป็นยังไงนะคะ วัยเรียนเป็นวัยที่มีความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องต่างๆแน่นอนนะคะ และจะนำมาทดลองเพื่อแสวงหาเหตุผลเรื่องนั้นๆ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้มากขึ้น ความอยากรู้อยากเห็นเป็นสิ่งที่ดี และควรใช้ให้ถูกต้อง เน้นใช้ให้ถูกต้องเหมาะสม เช่น การศึกษาค้นคว้าเรื่องที่ต้องการอยากรู้ด้วยตนเอง นะคะ จากห้องสมุดหรือถามผู้ปกครองถามพ่อแม่หรือคุณครูที่สามารถให้คำตอบในเรื่องนั้นได้อย่างถูกต้องเป็นต้นนะ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของอารมณ์อิจฉาริษยาเป็นยังไง เคยเห็นในทีวีแล้วใช่ไหมคะ เด็กช่วงอายุ 9-12 ปี ซึ่งอยู่ในวัยนักเรียนนี่แหละ มักมีอารมณ์ดังกล่าวขึ้นกับบุคคลภายนอก เช่น เพื่อนวัยเดียวกัน โดยอาจจะเกิดขึ้นเมื่อมีการเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่นที่ดีกว่า การเห็นคนอื่นได้ในสิ่งที่ดีกว่าตน หรือรู้สึกว่าคนอื่นมีสิ่งที่ดีกว่าหรือเหนือกว่าตน เช่น เพื่อนได้คะแนนสอบที่ดีกว่า หรือเพื่อนได้รับความสนใจจากครูมากกว่า เพื่อนได้กล่องดินสอที่ใหม่กว่าตัวเอง อย่างนี้ เพื่อนมีหน้าตาที่สะสวยกว่าตัวเอง อย่างนี้ก็จะมีความอารมณ์ในเรื่องของอิจฉาริษยา เพราะฉะนั้นนะคะ อารมณ์ อิจฉาริษยาเป็นอารมณ์ ที่ไม่ เหมาะสม เราควรชื่นชมหรือแสดงความยินดี เมื่อเห็นเพื่อนหรือผู้อื่นประสบความสำเร็จนะคะ เช่นเพื่อนอาจจะได้คะแนนเยอะ เราก็ต้องยังไงคะ ยินดีกับเพื่อนนะคะ ดีใจกับเพื่อน อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของ โอ้โห ตัวร้ายเลยตัวนี้ อารมณ์โกรธเป็นยังไง อาจเกิดขึ้น จากอาการไม่ได้รับสิ่งที่ต้องการ หรือไม่สามารถทำสิ่งที่ต้องการ หรือสิ่งที่คาดหวังได้ เช่น ต้องการให้ได้คะแนนสูงๆ เมื่อไม่ได้ก็โกรธตัวเอง บางคนโกรธคนอื่น เพราะไม่ทำตามที่ตัวเองต้องการ เช่น ชวนให้เพื่อนเล่นด้วยแล้วเพื่อนไม่เล่นก็โกรธเพื่อน นะคะ นี่คืออารมณ์โกรธ อันนี้ครูเกตมณีตกใจนะ ถ้านักเรียนมีอารมณ์โกรธ เรามาดูต่อในเรื่องของอารมณ์โกรธนะคะ การแสดงออกถึงอารมณ์โกรธอาจแสดงออกโดยการต่อต้าน คือเงียบหรือไม่พูดด้วย พูดจาไม่สุภาพบางคนก็ก้าวร้าว กับคนหรือสิ่งที่ทำให้โกรธ อาจจะมีการขว้างปาหรือทำลายสิ่งของอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมและไม่ควรปฏิบัติอย่างยิ่งนะคะ การแสดงอารมณ์โกรธเมื่อไม่ได้สิ่งที่ต้องการ เอาตุ๊กตาของฉันมานะ คราวนี้นะคะ เรามาดูในเรื่องของสภาวะทางอารมณ์ที่มีผลต่อสุขภาพทางบวก ถ้าเรามีอารมณ์ยังไงแล้วส่งผลดีต่อสุขภาพเราอย่างไร มาดูกันเลย การมีอารมณ์ที่ดีเช่น ดีใจสนุกสนานเบิกบานจะมีผล ดีต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจ ทำให้จิตใจร่าเริงแจ่มใส สดชื่นยิ้มแย้ม มีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บป่วยง่าย ไม่เบื่ออาหารหรือปวดศีรษะ รับประทานอาหารได้ตามปกติ บางคนก็รับประทานอาหารได้เยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมคะว่าสุขภาพทางบวกของอารมณ์เนี่ยจะส่งผลดีต่อร่างกายของเราเป็นอย่างมาก คราวนี้นะคะเรามาดูในเรื่องของสภาวะทางอารมณ์ ที่มีผลต่อสุขภาพในแง่ลบหรือในทางลบเป็นยังไงบ้างนะคะ สภาพของอารมณ์ที่มีความสัมพันธ์กับ สุขภาพของแต่ละบุคคล การมีอารมณ์วิตกกังวล เครียด เสียใจ เศร้าใจ อาจทำให้เกิดอาการปวดศีรษะ ปวดท้อง หรือเราเรียกว่าเครียดลงกระเพาะนั่นเอง เบื่ออาหาร อ่อนเพลีย จิตใจเศร้าหมอง และหากมีอารมณ์โกรธหงุดหงิดเป็นประจำก็จะทำให้เกิด อาการอะไรคะ หายใจเร็ว เพราะโกรธไงคะ ตัวสั่น ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพกายและจิตใจด้วย คราวนี้นะคะ เรามาดูในเรื่องของการจัดการกับอารมณ์ในเบื้องต้นของตัวเองนะคะ เราอยากเป็นคนอารมณ์ดีเราควรจัดการอย่างไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลย เมื่อมีปัญหาควรเล่าให้พ่อแม่ผู้ปกครองหรือครูหรือเพื่อนที่ไว้วางใจได้ฟัง เพื่อช่วยแก้ปัญหา อย่าอายนะคะ ให้ปรึกษาผู้ปกครองได้ตลอดเวลาตอนนี้นักเรียนอยู่กับผู้ปกครองมากที่สุดเลย ต่อไป รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เช่น ปลูกต้นไม้อ่านหนังสือ ทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบ แต่ไม่ใช่นอนเล่นเกมอย่างเดียวนะ การจัดการกับอารมณ์ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนฝึกนั่งสมาธิเพื่อควบคุมและทำจิตใจให้สงบบ้างเคยหรือเปล่า นะคะ แล้วก็ลองไม่ใช้กำลังหรือความรุนแรงในการแก้ปัญหานะคะ ใช้เหตุผลแทนกำลังนะ นอกจากนี้นะคะ นักเรียนก็ควรรู้จักการผ่อนคลายอารมณ์ด้วยการออกกำลังกายก็ได้ เล่นกีฬาก็ได้ ร้องเพลง วาดภาพ หรือดูทีวีโทรทัศน์รายการที่ตัวเองชอบ ดูรายการตลกก็ได้นะคะ ไม่ใช่นอนเล่นเกมอย่างเดียวนะ แล้วก็ฝึกรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และรู้จักมองโลกในแง่ดีนะคะ มอง โลกในแง่ดี เช่น รับฟังพ่อแม่ เวลาพ่อแม่ดุด่าว่าจริงหรือเปล่าที่ตัวเอง ดื้อนะคะ หรือว่ารับฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆ ต่อไป มารู้จักกับความเครียดและการจัดการกับความเครียดเราในเมื่อตัวเรามีความเครียดแล้วเนี่ยเราจะจัดการกับมันยังไง ความเครียดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนไม่มีใครไม่มีความเครียดลูกนะคะการมีความเครียดเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อจิตใจและทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยได้เลยนะ เราก็มาดูวิธีการจัดการความเครียดกันความเครียดแบ่งออกได้เป็น2ลักษณะ 1 ความเครียดทางร่างกาย คือการที่ร่างกายมีการตอบสนองต่อสิ่งที่มาคุกคามเช่นตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่ากลัวพ่อแม่ทะเลาะกันทุกวัน หรืออยู่ในที่ที่มีเสียงดังเป็นเวลานานทำให้เกิดความเครียดได้นะคะ ลักษณะที่2ของความเครียดนะคะก็คือความเครียดทางด้านจิตใจนั่นเองก็คือการตอบสนองเมื่อคิดหรือรู้สึกว่าจะเกิดอันตรายเช่นคิดว่าต้องถูกพ่อแม่ตีแน่ๆเลยผู้ปกครองต้องดุแน่ๆเลยหรือลงโทษแน่ๆเลยถ้ากลับบ้านผิดเวลาหรือคิดว่าครูจะทำโทษถ้ามาโรงเรียนสาย นะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูในเรื่องของทำไมเราต้องมีความเครียด สาเหตุของความเครียดมันมาจากอะไรบ้างมันมาจากเรื่องดังนี้ เกิดจากการสูญเสียนะคะสิ่งที่ตนรักผิดหวังหรือไม่ได้ ในสิ่งที่คาดหวังเอาไว้เช่นสัตว์เลี้ยงตายโอเคแน่นอนน้ำตาไหลพรากๆหรือไม่ชนะการประกวดหรือแพ้การเล่นเกมนะนักเรียนก็จะมีอารมณ์ที่แบบเครียด นะ แล้วก็เกิดจากความกลัวหรือวิตกกังวลเช่นกลัวสอบตกกลัวถูกทำโทษเป็นต้น สาเหตุของความเครียดต่อไปนะคะก็คืออาจจะเกิดจากต้องเผชิญการเปลี่ยนแปลงหรือต้องเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมใหม่เช่นการย้ายโรงเรียนหรือการที่พ่อแม่แต่งงานใหม่มีครอบครัวนะคะครอบครัวบางคนก็คุณพ่อคุณแม่แยกทางกันอยู่นะคะก็เกิดความเครียดได้ แล้วก็อาจจะเกิดจากสภาพแวดล้อมภายนอกเช่นจราจรติดขัดอากาศเป็นพิษอยู่ในที่ที่เสียงดังมากๆอย่างนี้นะคะก็ทำให้สุขภาพจิตเราเสียได้ สาเหตุของความเครียดอีกอย่างหนึ่งก็คือเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของร่างกายนะคะเช่นการมีประจำเดือนครั้งแรกสำหรับเพศหญิงนะคะหรือการมีสิวขึ้นที่ใบหน้าไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะคะก็จะมีสิวทำให้นักเรียนกังวลว่าจะไม่หล่อไม่สวยใช่ปะล่ะ นะคะเมื่อเรารู้สาเหตุแล้วนะคะเราก็ต้องมาปฏิบัติตนเมื่อเรามีความเครียดแล้วเราจะลดความเครียดของตัวเราเองได้อย่างไรบ้าง มาดูกันเลยนะคะวิธีลดความเครียดนะคะ ถ้าในกรณีนักเรียนเกิดความเครียด ทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างถูกต้องและรู้จักยอมรับความเป็นจริงนะคะเราแข่งขันกีฬาเราได้ที่3เราก็ต้องยอมรับนะลูกนะแล้วก็ควรยินดีกับคนที่เขาได้ที่1อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เมื่อมีปัญหาความเครียดก็ควรปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหรือครูเพื่อหาทางแก้ไขได้อย่างถูกต้องอย่าเก็บเรื่องไว้คนเดียวนะคะ นักเรียนไม่ควรแก้ปัญหาความเครียดด้วยวิธีการที่ผิดๆนะคะเช่นการหนีเรียนนะคะไม่ทำการบ้านแล้วก็หนีเรียนนี้ไม่ถูกนะคะการหนีออกจากบ้านเช่นเกิดจากความไม่พอใจในตัวคุณพ่อคุณแม่หนีออกจากบ้านหรือเที่ยวเตะหรือสูบบุหรี่หรืออาจจะเลยเถิดไปถึงการเสพยาเสพติดเป็นต้นนะคะ นักเรียนไม่ควรคาดหวังกับสิ่งที่เกินความเป็นจริงไว้ล่วงหน้าหรือที่เรียกว่าตีตนไปก่อนไข้เช่นกลัวสอบตกทั้งๆที่ยังไม่ได้สอบเลย นะคะ หรือให้นักเรียนหางานอดิเรกที่ชอบทำมากเช่นเลี้ยงสัตว์สะสมสแตมป์อย่างนี้ไม่ใช่เล่นเกมนะคะครูเกตมณีนี่ก็ชอบเลี้ยงสัตว์มากเลย แล้วก็ใช้เวลาว่างทำกิจกรรมที่มีประโยชน์เช่นออกกำลังกายบ้างฟังเพลงบ้างรดน้ำต้นไม้บ้างอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็จะเป็นวิธีการปฏิบัติตนเพื่อลดความเครียดให้น้อยลง สรุปนะคะวันนี้นะคะความเครียดเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นได้กับทุกคนการปฏิบัติตนเพื่อลดความเครียดอย่างเหมาะสมทำให้นักเรียนดำรงชีวิต ได้อย่างมีความสุขนะคะเมื่อนักเรียนมีความเครียดนักเรียนก็ต้องรู้จักจัดการกับความเครียดของตัวเองนะคะเพื่อที่จะความเครียดของเราจะไม่ถูกแสดงออกมาในพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมต่างๆนะคะเพื่อลด พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมลงเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องรู้จักการบำบัดให้ตัวเองมีความสุขทำอย่างไรจะไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนนี่ก็คือเรื่องที่สรุปวันนี้นะคะสภาวะอารมณ์ต่อสุขภาพนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูนะสวัสดีค่ะ
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันปีโปน